ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จะห่างหายคลิปมาโดนครับกับเบิ้ง สายๆแล้วครับ ตอนนี้หกโมงกว่าๆเจ็ดโมงแล้วครับ ตกปลาช่อนครับ ไล่สวมนะครับ ทอดเห็นไหมครับ บ่เอาแล้วครับ คู่ไล่กัดนะครับ เอ้ามาเอาอยู่ใกล้นี่ตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้วไล่มาแล้วไล่มาแล้ว เก็บน้ำอยู่ใกล้นี่ครับ เอาครับใกล้ๆนี่แหละครับ นี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละครับ จุ๊บอุ๊บหลุดแล้วครับหลุดแล้ว ปุ๊บ นะครับนี่ครับ เกือบบ่ได้ครับก็ฝากติดตามนะครับไล่กัดมาจน นะครับ เป็นลานหินนะครับ เป็นลานหินปลากะ นี่ครับ เศร้าๆ ครับก็เบิ่งครับปลาก็มีอยู่นะครับ แล่นไปแล้วครับตัวนึงแล่นไปแล้วแล่นไปแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้ว ใส่นะครับเอาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วเห็นไหมครับ ใส่สวยๆนะครับ นะครับ ช่อนใส่สวยๆ ก็ฝากกดติดตามนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง การทำหาอยู่หากินครับบ่ได้เฮ็ดบาปนะครับทำไปกินครับ หมายโล่งๆนี่แหละครับ แต่ว่าก็มีปลานะครับ ไล่กัดอยู่นะครับ ไปแล้วครับ ไล่ครับตัวหนึ่งไล่อยู่ ตัวหนึ่งไล่อยู่ครับตัวหนึ่งไล่อยู่ อะไรอยู่นะครับ นี่นะครับการหาอยากหากินครับ ปลาช่อนครับตีปลาช่อนยามมื้อเช้า สวบอีกแล้วครับ ไล่สวบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินนะครับพอได้อยากได้กินนะครับ